แน่นอนนะครับว่าบนโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ แต่จะมีสัตว์อยู่จำพวกหนึ่งที่มีความใหญ่ยักษ์และมีพละกำลังมาก ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์ มนุษย์อย่างเราก็ตัวเล็กนิดเดียวไปเลย เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า 10 สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมีอะไรบ้าง 10. ตะโขงอินเดีย สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ในวงตะโขง ซึ่งเป็นกลุ่มของจระเข้ที่มีปากเรียวแหลมยาว มีความยาวเต็มที่ได้ประมาณ 6.5 เมตร เป็นนักล่าแสนดุร้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย พบได้หลายประเทศในเอเชียใต้ เช่น เนปาล ภูฏาน บังคลาเทศ ปากีสถาน และพม่า ปลาสเตอร์เจียนขาว เป็นปลาขนาดใหญ่ที่มีอายุยืนยาวมาก โตเต็มที่ยาวได้ถึง 5 เมตร น้ำหนักมากถึง 1 ตัน แต่ในปีพ.ศ. 2540 มีการจับปลาสเตอร์เจียนขาวได้ที่ประเทศรัสเซีย มีน้ำหนัก 1,815 กิโลกรัม มีลำตัวยาว 6.5 เมตร และมีอายุประมาณ 130 ปี 8. งูอนาคอนดาเขียว อนาคอนดาเป็นงูขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันอีกชนิดหนึ่ง โตเต็มที่สามารถยาวได้ถึง 9 เมตร น้ำหนักอาจถึง 250 กิโลกรัม อาศัยอยู่แต่พื้นที่ชุ่มน้ำในอเมริกาใต้ 7. ปลาฉนากเขียว เป็นปลากระดูกอ่อนขนาดใหญ่ ที่ดูหน้าตาคล้ายปลากระเบน มีจงอยปากที่ยาวเป็น1 ใน 3ของลำตัวและหาง มีขนาดโตเต็มที่ได้ประมาณ 7 เมตร วาฬเพชฌฆาต หนึ่งในซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูด พร้อมด้วยขนาดลำตัวใหญ่ยักษ์มากถึง 9 เมตร ยังเป็นนักล่ามือฉกาจในท้องทะเล พวกมันล่าและกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ทำเอาเจ้าฉลามขาวที่ว่าสุดแล้วต้องยอมสยบให้เลย 5. หมึกยักษ์โคลอนซัน เป็นหมึกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก วัดจากการที่เคยค้นพบ คาดได้ว่าหมึกขนาดตัวเต็มวัยอาจยาวได้ถึง 14 เมตร ยังเป็นสัตว์ที่ลึกลับ เพราะมนุษย์ยังรู้จักมันน้อยมาก 4. วาฬปากจะงอยหัวบาตร อาจดูเหมือนโลมาตัวใหญ่ แต่จริงๆแล้ว มันคือปลาวาฬ พวกมันสามารถใหญ่และมีความยาวได้ถึง 12 เมตร หนักได้มากกว่า 1 ตัน 3. วาฬสเปิร์ม หรือที่ชอบเรียกกันว่าวาฬหัวทุย มีหัวขนาดใหญ่เกือบ 40% ของความยาวลำตัวทั้งหมด เมื่อโตเต็มที่มีขนาด 20 เมตร น้ำหนักได้ถึง 28,000 กิโลกรัม นอกจากนี้ อาเจียนของวาฬสเปิร์มยังถูกนำไปใช้สกัดเป็น น้ำหอม เทียนไข หรือเครื่องหอมต่างๆ ซึ่งเป็นของหายากและมีราคาแพงมาก 2. วาฬไรแปซิฟิก วาฬขนาดใหญ่อีกสายพันธุ์หนึ่งของโลก สามารถยาวได้ถึง 20 เมตร มีน้ำหนักได้มากกว่า 80,000 กิโลกรัมเมื่อโตเต็มวัย แต่น่าเสียดาย ตอนนี้วาฬไรมีประชากรน้อยลงมาก หรืออาจใกล้สูญพันธุ์แล้วก็ว่าได้ เพราะเหลือเพียง 50 ตัวเท่านั้น 1. วาฬสีน้ำเงิน สุดยอดสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา มันมีขนาดความยาวถึง 29 เมตร และมีน้ำหนักถึง 200 ตัน เอาแต่เฉพาะลิ้นก็เท่ากับช้าง1ตัว และมีหัวใจเท่ากับรถยนต์1คัน ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่ แต่ไม่มีใครเคยเห็นมันมากนัก เพราะมันไม่ชอบโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เป็นไงบ้างครับ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่จริงไหม มีสัตว์ชนิดไหนบ้าง ที่เพื่อนๆเคยรู้จักในคลิปนี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอาก้า Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ